ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครู Dueanphen Sripamai นะคะ ครูเพนนะคะ วันนี้ครูเพนจะมาสอนในหน่วยที่ 33 ค่ะหน่วยที่ 33 เป็นหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยชิมรสนะคะ ชิมรสหวาน รสเค็ม รสจืด แล้วก็รสเปรี้ยวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารสชาติเหล่านี้ได้มาจากอะไรบ้าง รสชาติหวานได้จากอะไรคะ น้ำตาลใช่ไหมคะ เราเคยชิมน้ำตาลกันยัง เป็นคนหวานนะคะ แล้วอะไรบ้างคะ รสเค็ม เค็มได้มาจากอะไรคะ ได้มาจากเกลือ รสจืด รสจืดได้ไงคะ น้ำเปล่าของเรานี่เองนะคะ มันจืดๆรสชาติน้ำนะคะ รสอะไรคะ รสเปรี้ยว รสเปรี้ยวก็จากมะนาว มะนาวมะยมนะคะรสจะเปรี้ยวๆ มะม่วงของเราจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะชิมรสนี้ได้จากอะไรคะเราใช้อะไรคะชิม ใช้ลิ้นของเรานะคะประโยชน์ของลิ้นมีอะไรบ้าง ก็ชิมรสต่างๆ ที่คุณครูได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ วันนี้คุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับการชิมรสและการใช้ลิ้น ชิมรสต่างๆ มาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง ลิ้นดีมีประโยชน์ ไปท่องกันเลยค่ะ ลิ้นนั้นดี มีประโยชน์ บอกคุณและโทษรสชาติอาหาร ลิ้นนั้นดี มีไว้ พูดสื่อสาร พูดจอ สำราญ อาหารอร่อยเอย
หน้าที่และการรักษาลิ้น เด็กๆทราบไหมเอ่ย ว่าลิ้นของเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างเอ่ย ลิ้นมีหน้าที่รับรสชาติของอาหาร อาหารมีหลายๆรสชาติ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารสชาติของอาหารมีอะไรบ้าง รู้ไหมคะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ มีหวาน มีเค็ม มีเผ็ด มีขม และมีรสชาติอื่นๆมากมายเลยนะคะ รสเปรี้ยว เด็กๆทราบไหมคะว่าอะไรที่มีรสเปรี้ยวบ้าง มีมะนาวใช่ไหมคะ มะนาวแล้วก็อะไรอีกคะ อันนี้อะไรคะเด็กๆ อันนี้นมเปรี้ยวนะคะเด็กๆ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีเลมอนใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นรสอะไรคะ รสขมนะคะ รสขมก็จะมีบอระเพ็ด ผักที่มีรสชาติที่ขม อย่างเช่นมะระนะคะเด็กๆ แล้วก็จะมีอะไรคะ มีกาแฟ กาแฟเด็กๆยังทานไม่ได้นะคะ รสหวาน รสหวานน่าจะเป็นอะไรที่เด็กๆชอบใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ารสหวานมีอะไรบ้าง มีน้ำตาลใช่ไหมคะ มีน้ำตาลแล้วก็อะไรอีกคะ มีแตงโมใช่ไหมคะ มีแตงโมแล้วมีอะไรคะ มีขนมหวาน ขนมโดนัทต่างๆที่เด็กๆชอบ ช็อกโกแลตก็มีรสหวานนะคะเด็กๆแต่เด็กๆอย่าทานเยอะนะคะ ระวังจะฟันผุ ต่อไปเป็นรสอะไรคะ รสหวานแล้วก็ต้องรสเค็มใช่ไหมคะ รสเค็มมีอะไรบ้างคะ รสเค็มได้แก่เกลือใช่ไหมคะ เกลือแล้วก็อะไรคะ พวก ซอสปรุงรสต่างๆ อย่างเช่นน้ำปลา อย่างนี้ แล้วก็มีอะไรอีกคะ แล้วก็มีไข่เค็มใช่ไหมคะ ไข่เค็มกินแล้วก็เค็มเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเป็นรสอะไรคะเด็กๆ สีแดงๆเลย เด็กๆชอบไหมคะสีแบบนี้ ต่อไปเป็นรสเผ็ดใช่ไหมคะ เด็กๆคงไม่ชอบแน่เลย คุณครูก็ไม่ชอบเหมือนกันเลย รสเผ็ดเด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มีพริกใช่ไหมคะ มีพริกแล้วก็มีอะไรคะ มีพริกไทยค่ะ แล้วก็มีเครื่องเทศต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการรักษาลิ้นนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร แปรงเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงลิ้นให้ถูกวิธีด้วยนะคะเด็กๆ